คือด้วยความที่ว่าเรามีสินค้าถ่ายรูปใดๆอยู่แล้วเป็นปกตินะคะพวก photo ทรง photo set อะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องๆอยากได้รูปที่มันสวยๆงามๆ รูปกล้องใหญ่ รูปกล้องฟิล์ม ในการลงโซเชียลมีเดียตนเองเนี่ย ก็รู้แหละว่าว่าอาจจะมีการไปถ่ายแยกต่างหาก แต่ว่าก็คือจริงๆก็คือแทบจะไม่ได้ แต่ก็โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการแจ้งว่าตากล้องคือใคร เพจอะไร เอารูปไปลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะนับเป็นการโฆษณาที่ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของ Official ยังไง member ก็โดนค่ะ <laughs> นะตอนนี้ใครบ้างเดี๋ยวว่ากันอีกที เดี๋ยวก็จะมีแจ้งออกมานะคะ เหมือนที่ให้เกรซแจ้งผ่านไลฟ์กับทุกคนนะคะ
Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่รักเธอครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
วันนี้ทำงานอะไรวันนี้อยู่ในที่พักที่บริษัททั้งวันเนี่ยแหละค่ะ ทำงานในนี้นี่แหละค่ะ แต่มีสามงานวันนี้ มีถ่ายถ่ายถ่ายได้หมดเลย วันนี้ดูอารมณ์ดีเหรอคะ <laughs> มีเรื่องปวดหัวแต่เช้าเลย เรื่องปวดหัวก็คือการที่น้องๆไปถ่ายรูป เอ่อ จริงๆก็ไม่ใช่ member หรอกค่ะ แต่ว่า member จะต้องโดนนะ <laughs> เนื่องจากว่า member ได้เตือนท่านแล้ว แต่ท่านยังคงนำรูปของ member ไปลงนะคะ เพราะฉะนั้น member ก็จะมีผล consequence กลับมานะคะ เรื่องการถ่ายรูปนะคะ คือด้วยความที่ว่าเรามีสินค้าถ่ายรูปใดๆอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ พวก photo ทรง photo set อะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องๆอยากได้รูปที่มันสวยๆงามๆ รูปกล้องใหญ่ รูปกล้องฟิล์ม ในการลงโซเชียลมีเดียตนเองเนี่ย ก็รู้แหละว่าว่าอาจจะมีการไปถ่ายแยกต่างหาก แต่ว่าณแบบนั้นเนี่ยก็คือจริงๆก็คือแทบจะไม่ได้ แต่ก็โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการแจ้งว่าตากล้องคือใคร เพจอะไร เอารูปไปลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะนับเป็นการโฆษณาที่ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของ Official นะคะ กรุณาไม่นำรูป member ไปลงนะ น้องได้พยายามแจ้งแล้ว แต่เหมือนกับว่าน่าจะยังมีเคสคล้ายๆแบบใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการต้องไปนั่งพูดคุยกันอยู่ว่าจะจะยังไงแบบนี้นะคะ เนื่องจากมันมีสินค้าที่เป็นรูปภาพแหละ และปกติก็ถ้าถ่ายแล้วไม่สามารถนำไปลงได้ ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม <laughs> เพราะจะถือว่าเป็นการโฆษณาของทางตากล้องโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมจากฝั่ง Official นะคะ แจ้งให้ทราบเผื่อใครจะไปบอกบอกกันอยู่นะคะ แบบบอกบอกกันต่อ บอกบอกกันอยู่คืออะไร บอกบอกกันต่อนะคะ ใครที่โชว์ไปถ่ายรูปกล้องใหญ่อะไรก็ตาม ถ้าน้องขอกรุณาไม่ลงรูปน้องนะคะ รีโพสต์ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้แล้วด้วยนะคะ จริงๆไม่ได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่แค่ว่าเราก็จะแบบเอ้ย แต่ก็ อืม อันเนี้ยมันไม่ใช่รูป repost อีกแล้วนะคะ เฮ้ย เราทำอะไรคนอื่นไม่ได้นะคะ บอกเลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นการที่ว่าอยู่ใน แต่มันก็ยังมี เขาก็มีบอกว่าถ้า Official อยากจะทำจริงๆ มันก็จะมีการฟ้องร้องเรียกค่า ค่า ค่าตัวเหรอ เออ ค่านำรูปไปใช้อะ ได้เหมือนค่า ค่าจ้าง ที่ให้แบบ member ไปใช้อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็แต่คิดว่าคงไม่ทำเพราะนี้เป็น ไม่รู้นะ ไม่รู้เขาจะตัดสินใจกันยังไง แต่ว่านั่นแหละค่ะ ยังไง member ก็โดนค่ะ <laughs> นะตอนนี้ใครบ้างเดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะฉะนั้น ใคร ใคร เอารูปน้องไปลง ทำให้น้องเดือดร้อนนะครับ ถ่ายตามอีเวนต์เท่านั้นนะครับ แล้วจริงๆอีเวนต์ก็พยายามแบบกระจายพื้นที่ให้คนที่เขาไม่ถ่ายรูปด้วยก็ได้นะคะ เออ ค่าโฆษณาใช่ ค่าลิขสิทธิ์ใช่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 นะฮะ ต้องบอกน้องว่าถ้าอยากทำถ่ายรูปกล้องใหญ่กรุณาทำ photo set ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ photo photobook เลยค่ะ มาเล่นนะ ก็มาเสนอได้นะ เอาจริงๆถ้าอยากทำแบบ แต่ก็รู้แหละแค่อยากลงโซเชียลมีเดียเฉยๆ ส่วนเราตอนนี้ก็นอกจาก photobook แล้วก็มีแค่กล้องมือถือนะคะ และวิดีโอของแอดมินเอนะคะ เออ คือมันก็ฟ้องก็ดูไม่ดี เพราะว่ามันเป็นการที่ member เราแจ้งแล้วว่าไม่ให้ลง แล้วก็เขาดันไปลง เพราะว่าคนที่จะถูกไอ้นี่อีกด้วยก็คือ member เรา ซึ่งโดนอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าทางฝั่งตากล้องจะยังไงไหม อฟชจะเอายังไง แต่คงไม่ได้มีประกาศทางการใดๆนะคะ เพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อ ไม่ได้ร้ายแรงเบอร์ที่ต้องแบบลงในโพสต์ Official ว่าคนเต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 ด้วยเหตุเหตุเหตุนี้อะไรเงี้ย มันจะเขียนแค่การภายในกันเอง แต่ก็จะมีแจ้งออกมานะคะ เหมือนที่ให้เกรซแจ้งผ่านไลฟ์กับทุกคนนะคะ แต่หมดแล้วป่ะของเกรซ คือมันเป็นรู้กันภายในอยู่แล้ว มันก็เลยแบบว่า เอ้ย มันไม่สามารถเป็นกฎที่แบบ เป็น เป็นข้อห้ามอะไรที่แบบจะต้องมีโพสต์หรือว่าเขียนเป็นข้อๆเพื่อให้แฟนคลับรับทราบขนาดนั้นนะคะ อืม อันนี้เป็นการพูดเล่าสู่กันฟังเพื่อให้รับทราบกันไหมนะคะ เพราะอันนี้ก็ของนี่ไม่เคยมีตากล้องเอาไปลง แต่ก็เคยไปถ่ายกล้องใหญ่ แล้วทุกคนก็จะมาบอกว่าเชยทำทำ photobook เลย เชยทำนู่นทำนี่ทำนั่นเลย เอ อาร์ หนูก็เลยเดินมาบอกเชยว่า เชยทีหลังไม่ไปถ่ายรูปกล้องใหญ่แล้วนะ แฟนคลับเขาเรียกร้องอย่างนู้นอย่างนี้มาเยอะมากเลย เชยก็เลยเลิก <laughs> เลิกเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามีปัญหาจัง แต่จริงๆเข้าใจเขาแหละ ของตัวเชอก็เลยว่าจะต้องหาทำกันเองพวกมือถือหรือว่านะคะหาแอดมินเข้ามานะคะ แล้วก็ออกมาทำเป็น photobook เลยนะคะ ที่ไปจ้างคุณพี่ตากล้องมาถ่าย แล้ว official รับทราบและรับรู้และมีการจ่ายตังค์ และเขาไม่มีสิทธิ์เอารูปไปใช้ ยกเว้นรูปที่หนูลงหรือ official ลง มันขึ้นอยู่กับการตกลงของแต่ละที่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าตากล้องเขารับไม่ได้กับเงื่อนไขนี้เขาก็จะไม่รับงานเราก็ได้อะไรเงี้ย photobook หนูยังไม่ได้เริ่มเซ็นค่ะทุกคน ยังไม่มา ยังมาไม่ถึง สถานที่แฟนชายกำลังตกลงเดี๋ยวจะประกาศในอีกไม่นานนี้มั้ง ใช่ อ๋อ โรดโชว์รอบนี้นะ เออไม่ใช่ ใช่โรดโชว์ซิงสิบสี่นะทุกคน ทุกคนจะเจอเชอสภาพหน้าเต็มเต็มเต็มหน่อย เนื่องจากว่าคุณแอดมินบอกว่า เธอไหนๆก็โรดโชว์ส่งท้ายในซิงเกิลนี้ เธอก็แต่งหน้าให้มันเต็มเต็มเต็มเหมือนที่ถ่ายโปรไฟล์ไปเลย ถ่ายโปรไฟล์ไปแล้วใช่แล้ว ซึ่งอันนั้นน่ะติดขนตาปลอมตลอดนี้ ติดเป็นช่อๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเธอแต่ไปรถโชว์มันเหนื่อยนะเธอจะให้ฉันติดขนตาทุกครั้งที่ออกเลยเหรอ เธอต้องสวยนะสองวันนั้นนะฉันก็แบบโอเคได้ เหนื่อยหน่อยนั่นแหละเดี๋ยวไม่คนใช้ขนตาใช้แล้วทิ้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ตาหนูสะอาดปลอดภัย อ๋อเดี๋ยวต้องใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนี่นะ ใส่สีอะไรดีวันนี้ อ๋อวันนี้ต้องเป็นเด็กนักเรียนเบลเบล
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.